บ่ได้ซื้อเค้กมาได้พี่น้องบ่มีเวลาไปซื้อเค้กก็ได้ซื้อไอติมมาแต่เขาสิเป่าเค้ก Happy birthday to you อย่าน้ำตาไหลสิ
แข็งกันนะ
ก็ปีนี้บ่มีคนมาฉลองนำบ่พี่น้อง ก็ตามยถากรรม
ก็ขอให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่กับหมูอ้วนไปนาน
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
ๆหมูอ้วนสวัสดีครับ
มื้อนี้อันได้เมนูเป็นเมนูฉลองวันเกิดให้หมูอ้วนกันแล้วกันพี่น้องได้ตำส้มตำคือเก่า แล้วก็มีข้าวปุ้นตำปูปลาร้าหอมๆพี่น้องแล้วก็เผ็ดๆนี่พริกแดงจึงคืงอยู่แล้วก็มีไก่ KFC นะครับ อันนี้เขาสิมากินส้มตำฉลองวันเกิดให้หมูอ้วนเป็นวันไม่รู้จะลงคลิปวันไหน ทายเป็นวันเกิดของหมูอ้วนไปก่อนพี่น้องแต่ว่าไม่รู้จะลงคลิปได้วันไหนเพราะวันเกิดหมูอ้วนวันที่10ที่อันตามที่คอยลงเพจมื้อนี้ล่ะวันที่10มีนา ว่าคลิปน่าจะว่าลงตัดเสร็จก็จะวันสองวันแล้วนะอันนี้อันหลังกินแล้วเขาสิมีอัน บ่ได้ซื้อเค้กมาได้พี่น้องบ่มีเวลาไปซื้อเค้กก็ได้ซื้อไอติมมาแต่เขาสิเป่าเค้ก เป่าไอติมแล้วกันนะนี่ เดี๋ยวกินก่อนพี่น้อง
ไม่โชว์อายุได้ไหม ไม่โชว์อายุนะ
ไม่ชัวร์อายุเหรออายอ่ะ หมูอ้วนเถ่าแล้วพี่น้อง
จะกินเลยอะ
กินได้ไปไม่พี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ขออนุญาตแชร์นี่ไปก่อนเด้อ
ว่าฉันข่าว
เบียร์กินเลย เพราะแบรี่กินเลยแบรี่ ไม่ต้องเขินอายเพราะว่าไม่เห็น
ไม่เฮีย
วันนี้อัน มีน้องที่ พามาเห็นงานน้ำหลับพี่น้อง มากินน้ำ ตำส้มตำ แซ่บๆกลายเป็นเลย
อืม
เอาเป็นอย่างน้องออกมาที่นี่เนาะเกินกล่องมาน้อง อยากได้อะไรอยู่เลย
หืม
อยากได้น้ำปลาเลย มักเป็นคนมักอันกินข้าวปุ้นกับน้ำปลาพี่น้อง ขาดความมันเข้มมาได้ เพราะเจ้าของเป็นคนหวานอยู่แล้วนะครับหมูหวาน
อืม
หวานอยู่แล้ว
หวานอมขมกลืน
อันนี้ก็สิมากินอันแบบว่า เพราะเป็นพิธีอัน ให้รู้ว่าเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่ ฉลองวันเกิดให้หมูอ้วนได้แค่นี้แหละพี่น้องก็ไม่ว่ากันนะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ ตาม
ปีที่แล้วอยู่รัสเซียใช่ไหม
ปีที่แล้วอยู่รัสเซีย
ยังคิดถึงพี่ๆทุกคนที่อยู่รัสเซียอยู่นะ
ปีที่แล้วแบบว่า วันเกิดอลังการ
จัดรวมกันกับของพี่รุ่ง
ปีนี้กับเบรกเพื่อนมูอยู่รัสเซียมากินน้ำ มาเด้อ
มาบินข้ามมา
พี่ลุงไลลา รัตนากิติยาแล้วก็ใครวะ พินทอง
สดสีด้วย
สดแม่สดสีแล้วก็ปานี พี่อะไรวะนีน่าจีน่าใช่ไหม ใช่ป่ะ หลายๆคนที่ไปเอ่ยน้ำ บินมาฉลองน้ำกันเนี่ย น้องหมูก็บอกว่ารับมาลัยออนไลน์นะ นี่ป่ะ
44008809
ขอบคุณที่มาจากบ้านเบิร์ดแล้ว อันนี้ซื้ออยู่นี่ขอบคุณแห้งคือกัน ขนมจีนแห้ง แซ่บกันแก้ขาได้พี่น้อง แต่ว่าเส้นอาเทียมาจากบ้านอ่ะเหนียวนุ่มยาว นะ
เนี่ย
ที่เรามาจากบ้าน ผมตามเพชรดีดี แบรนด์นี่กินตามสบายเลยนะ เพิ่นไม่อยากออกกล้อง น้องนี่เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านได้พี่น้อง <laughs> FC ไม่อันตามไม่เห็นงานน้ำ บอกน้องเข้ามา เห็นงานอยู่หมองนี่ต้อง พยายามช่วยเหลือตัวเอง เพราะ
เอาง่ายๆอยู่ตามบ้านต่างเมืองต้องช่วยเหลือตัวเองนะ
ต้องพยายามช่วยเหลือตัวเอง ก่อนกันซิค่อยอ่าน ดูแลตลอดเวลากับบันไดพี่น้องต่างคนต่างกัน ไม่เห็นงาน ชีวิตข่อยสองคนกับทุลักทุเลก็แห้งแล้ว เสียรอดเนี่ยบรอดเนี่ยเพราะว่า ก็คือตามในคลิปที่ข่อย ให้โลกเห็นมุเจ้าเบิ้งหลัก
แต่มาทำงานนางก็ได้ทิปอยู่นะวันเนี้ย
วันนี้ไอ้
เข้าได้ตั้ง3
น้
รอบคุณ
องแบลลี่มาทำงานได้3 รอบน้องอายุน้อยอยู่นะ29ใช่ไหม
ครับ
29อะไรบ่เคยเห็นก็ต้องเห็น หน้าบ่เคยแต่งก็ต้องแต่ง <laughs> แต่บ่เคยท่าดีบ่เคยท่าก็ต้องทำตามหน้างาน เอาขึ้นมาหยิบดูนี่ขอบคุณ
เอาไปยัง
เอาอัน ฉลองซ้ำนี่แหละพี่น้อง จะสิกินให้หมูจอน เบิ่งซ้ำนี่แหละว่าอัน วันเกิดหมูอ้วนกับซิมี่อาหารแค่นี้บ่หรูหราแต่ก็มีความสุข เลิกงานดึกพอพร้อมพี่น้องบ่มีเวลาเตรียม ไม่ใช่วันหยุดด้วยไง ก็ได้แค่ ส้มตำใส่อีปูหน้าบ้านเฮา ใส่บะเขือเลน ผักบุ้งผัก ไก่ KFC เดี๋ยวสิอันตัดไปตอน เอาเที่ยงแล้วกันนะเห็นไหมโอเค ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวพ่อกัน พี่น้องเดี๋ยวอันเมื่อกี้กินส้มตำเลี้ยงฉลองวันเกิดหมูอ้วนเสร็จแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาเป่าเค้ก มาเดี๋ยวเค้กมาบ่มีเค้กหรอกมีแต่ไอศครีมเพราะว่าเราบ่มีเวลาไปซื้อเค้กพี่น้องเลิกงานกันเลยเป็นถือว่าเป็นเค้กกันแล้วกันพี่น้องเป็นไอศครีมรส ถั่วอะไรอ้วน เรียกถั่วอะไรวะ
ไม่รู้
แกะยังไงอ่ะ Can you tell me?
No.
เอาขึ้นนี่ นี่ไงเนี่ย ดันพี่น้อง
เป็นน้ำแข็ง
หมูอ้วนกัน ใช้น้องตากล้องใหม่ได้นี่ <laughs> ใช้ตากล้อง อันนี้แหละ เห็นไหม
ไม่เห็นแล้วดีแล้ว
ล่ะเดี๋ยวขอ อนุญาตจุดเทียนกันพี่น้อง เทียนแค่นี้ล้มมา เอาบอกว่าโชว์สิ เห็นนั่นเห็นตัวเลขว่าพี่น้อง อันนี้ก็ จะเป็นคำอวยพรจากผู้ใหญ่บ้าน ทุกๆปีเราก็จะอวยพรให้กันแบบนี้แหละพี่น้องอันกา ปีนี้ก็แก่ขึ้นอีกปีแล้ว ขอให้หมูอ้วน สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านไปโดนๆเด้อแล้วก็ดูแลกันจนแก่เฒ่า แต่ว่าอันเฮากับบ่ได้นึกถึงว่าอนาคตของพี่น้องว่าเฮาต้องจะอยู่นำกันได้ โดนปานใดแต่ว่าก็สิพยายามแบบว่าดูแลรักษา เคียงข้างกันไปเรื่อยๆ10ตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาก็อยู่กันแบบนี้แหละพี่น้องเป็นห่วง รักและเป็นห่วงดูแลหมูอ้วน หมูอ้วนก็ดูแลผู้ใหญ่บ้านในเรื่องของโซเชียล ผู้ใหญ่บ้านการดูแลกับหมูอ้วนโดยการเฮ็ดกับข้าวให้กินแซ่บๆดูแลเรื่องอันบ้านการบ้านการเรือนเอาวันนี้ก็ Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
<laughs> Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ร่ำร่ำรวยๆไม่มีโรคไม่มีภัยอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนานๆนะหมูนะ
ก็
อย่าน้ำตาไหลสิ
แข็งกันนะ
ก็ปีนี้บ่มีคนมาฉลองนำบ่พี่น้อง ก็ตามยถากรรม
ก็ขอให้ผู้ใหญ่บ้านอยู่กับหมูอ้วนไปนานๆรักกันตลอดไป
รักกันอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
กินเค้กกันอ่ะซูมหน่อย ซูมตัวเลขหน่อย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวสิฉลองกินอันไอศครีมกับหมูอ้วนแล้วก็น้องตากล้องน้องแบลลี่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมย้อนคลิปหน้ากสิมาเฮ็ด Q&A นะครับตามคำเรียกร้องหลายๆคนอันทาคักทาเนี่ยว่าปันได้เซียน CN เฮ็ดอัน Q&A ใช่ไหม อยากฟังแห้งว่าจันว่าคบกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คบกันได้ยังไงเอ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอัน บอกสู่ฟังพี่น้องให้มีเวลาหลายๆก่อนช่วงนี้เป็นช่วงที่ หลายๆอย่างพูดบ้านอะ ยุ่งๆอยู่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คอยสองคนเด้อครับเด้อมื้อนี้ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย